มาดูเรื่องของทีมชาติชุดใหญ่กันบ้างนะครับมาโน โพลกิ้งเองก็รับข่าวดีนะครับหลังจากที่การซ้อมครั้งล่าสุดไม่มีนักกีฬาคนไหนได้รับบาดเจ็บครับ การซ้อมครั้งล่าสุดของนักกีฬาทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับก่อนเกมการแข่งขันนัดแรกในการแข่งขันคัดเลือก เอเชียนคัพนะครับเตะกันที่อุซเบกิสถาน มาโน่ก็เริ่มที่จะเข้มข้นในการฝึกซ้อมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับลงแท็กติกให้กับนักกีฬาทุกคน ขณะที่กิตติพงษ์ภูแถวเชือกผู้รักษาประตูทีมชุดนี้นะครับได้รับข่าวดีเมื่อต้นสังกัดของเขาอย่าง BG ปทุมนั้นก็ขยายสัญญากับเจ้าตัวออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลก็ทำให้กิตติพงษ์นั้นมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับมีกำลังใจในการลงเล่นกับทีมชาติไทยด้วยนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้มาโน โพลกิ้งแล้วก็นักเตะไทยคนอื่นๆนะครับก็จัดงานคล้ายวันเกิดเล็กๆภายในแคมป์ทีมชาติ ให้กับธีรศิลป์แดงดานะครับกองหน้ากัปตันทีมชาติไทยที่ตอนนี้อายุครบ 34 ปีแล้ว แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือสารัชอยู่เย็นนะครับที่มีวันคล้ายวันเกิดนั้นใกล้ๆเคียงกันด้วยนะฮะก็ฉลองไปในทีเดียวเลย กิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างความผ่อนคลายนะครับหลังจากที่ 2-3 วันที่ผ่านมาทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยก็ซ้อมหนักมาตลอด ธีรศิลป์ถือว่าเป็นกองหน้ามากประสบการณ์แล้วก็เป็นดาวซัลโวตลอดกาลอันดับที่ 3 ของทีมชาติไทยนะครับทำไปทั้งหมด 52 ประตูนั่นเองนะครับ อีกหนึ่ง เรื่องราวที่เกิดขึ้นในแคมป์ทีมชาตินะครับคุณนวลพรรณล่ำซำที่ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่เดินทางไปที่อุซเบกิสถานกำหนดเดินทางคือวันพรุ่งนี้แต่ว่าแสดงความเป็นห่วงเป็นใยน้องๆนักกีฬานะครับที่ทำหน้าที่เพื่อประเทศเนี่ยก็เดินหน้าประสานงานจัดหาอาหารที่ถูกปากนะครับให้กับนักเตะได้รับประทานกันโดยเฉพาะอาหารญี่ปุ่นแล้วก็อาหารเกาหลี ซึ่งหลังจากที่ เมืองที่นักเตะทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยเก็บตัวอยู่เนี่ยหาอาหารไทยไม่ค่อยได้อาหารมันถูกปากมันไม่ค่อยมีไงฮะ
ครับ
ครับ
เขาไปอยู่ที่เมืองนามันกันนะครับไม่มีอาหารไทยถ้าเกิดจะกินอาหารไทยเนี่ยต้องใช้รถส่งจากเมืองทาชเคนต์ใช้เวลาในการส่งประมาณ 6 ชั่วโมง
ครับ
และเส้นทางในการขนส่งมันไม่ใช่ง่ายคุณเชื้อสารมันต้องขึ้นเขาลงห้วยตลอดเลยนะครับ
อ๋อ ครับ
กว่าอาหารจะมาถึงคุณภาพมันอาจจะไม่ดีนะครับ ส่วนนักเตะทีมชาติชุดเล็กที่อยู่เมืองทาชเคนต์อยู่แล้วมีอาหารไทยที่เมื่อวานเรานำเสนอไปนะครับก็ได้กินอาหารไทยแทบจะทุกมื้อก็สบายท้องหน่อยนะครับ
นี่สำคัญมากนะเรื่องของอาหารการกิน
ต้องสำคัญมากจริงๆนะครับ
ครับ